เรือรบประจันบานมาแวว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  ไหนมากันหรือยังอะ สวัสดีครับเด็กๆแพนล่ามาแล้ว แพนล่าแพนล่า เด็กๆนี่พี่ทองดีเอง ไม่ต้องงงหรอก ก็กลัวเด็กๆเบื่อหน้าพี่ทองดีอะเด เนี่ยก็เลยไปหยิบหัวแพนด้ามาใส่ โอ้โห ใหญ่มากเลย หนักด้วย ไม่รู้ตัดสินใจผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ วันเนี้ยจะมาใส่หัวแพนด้าเนี่ยมารีวิวให้เด็กๆดู มองก็ไม่ค่อยจะถนัด อ่ะเนี่ยคอจะเคล็ดแล้วเนี่ย อ่ะวันเนี้ย ถึงคิวละตามสัญญา จะมาต่อเนี่ย เรือรบพิฆาต เด็กๆที่ติดตามชมพี่ทองดีอยู่นะครับ ถ้าอยากให้พี่ทองดี เอาของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูอยากจะให้พี่ทองดีทำอะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความกันมาบอกที่ใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่ทองดีจะไปหาของเล่นมาเล่นตามที่เด็กๆอยากเห็นเลยอ๋อแต่ว่าอย่าให้มันแพงนักนะของเล่นน่ะไม่มีตังค์จน เล่นของเล่นนะอย่าให้แพงนัก โอเคอ่ะ เดี๋ยววันนี้ มาต่อเรือรบ ต่อมันต้องหัวแพนด้านี่แหละ ดูซิจะสำเร็จหรือเปล่า มา นี่แบบมันสวยมากเลย แล้วนี่ก็ชิ้นส่วนเนี่ย นี่เนี่ยแผ่นที่2แผ่นที่3มี4แผ่นเหมือนกัน นี่โอ้โหเยอะแยะเลย เอาวางก่อนจะได้เลือกว่าจะต่ออะไรก่อน อ่ะนี่ขอต่อตัวถังเรือก่อน โอ้โหยาวมากเลย เนี่ยเห็นไหมได้ข้างหนึ่งละ อ่ะเอาอีกข้างหนึ่งมาประกบเลย ต้องค่อยๆกดด้วยนะเนี่ย ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน อ่ะคราวนี้ก็บีบหัวเรือหน่อย <laughs> ให้มันแหลมๆแหลมๆเนี่ยได้เรือละได้เรือละโอ้โห ยาวมากยาวมาก อ่ะดูก่อนสิต่อไปจะต่ออะไรดี นี่ขอต่อท้ายเรือก่อนท้ายเรือ นี่กดเข้าไป อ่ะได้ท้ายเรือละ นี่อีกชิ้นหนึ่ง ตรงท้ายเรือ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เริ่มสวยละ อ่ะขอปิดตูดก่อนปิดตูดเรือ <laughs> เนี่ย เลข19แล้วก็20เนี่ยเสียบเข้าไปเลย เนี่ยกดให้แน่น อ่ะ ท้ายเรือปิดตูดเรียบร้อยละ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรนอมีวงกลมๆด้วย ดูเลข62อ่ะหาชิ้นส่วนก่อน อ๋อนี่ไงนี่ไงเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ที่จอดเฮลิคอปเตอร์นี่เองแหมมีกลมๆจะจอดอย่างเงี้ยจะจอดอย่างเงี้ยจอดลงไปตรงนี้ อ่ะใส่ใบพัดคอปเตอร์ก่อนนี่ <laughs> ใบพัดแตกลายงาเลย <laughs> อ่ะใส่เสร็จละ เอาคอปเตอร์ลงไปจอดเสียบลงไปเลย นี่จอดเฮลิคอปเตอร์ละท้ายเรือเลย อ่ะมาต่อกันเลย นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต่อไปก่อนต่อตามเลขอ่ะ อ่ะเนี่ยเป็นฐานอะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็รู้ นี่ไงดูตามเลขมันก็เป็นชิ้นส่วนนั้นเนี่ยคืออะไรอ่ะ เสียบลงไปก่อน เสาส่งสัญญาณหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็นี่กลมๆกลมๆเสียบเข้าไปตรงนี้ คืออะไรอ่ะ อ่ะเสียบอีกชิ้นหนึ่งให้มันกลม เอ๊ะเหมือนที่ดูดอากาศห้องครัวเลย <laughs> ใครรู้ว่ามันเป็นอะไรนะพิมพ์บอกพี่ทองดีหน่อย มาต่อห้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เนี่ยปิดหลังคาด้วย อ๋อนี่ไงเสาส่งสัญญาณนี่ <laughs> เอาไว้เรียกเครื่องบินรบมาช่วยถล่มอ่ะ เอรูตรงนี้มันยังมีพื้นที่เหลืออยู่เนี่ยนี่เสียบอะไรอ่ะ นี่ไงจรวดมิสไซล์เนี่ย <laughs> เอาไว้ยิงตุ้ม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 เลยเสียบลงไปเลย อ่ะใส่ลงไปสองข้างเลยพร้อมยิงละพร้อมยิงละ <laughs> เตรียมประจันบาน อันนี้ต่อห้องบัญชาการก่อนโอ้โห ตึกใหญ่เลย นี่ติดเสาส่งสัญญาณนี่ต้นเบอเริ่มเลยโอ้โหติดต่อใครก็ได้เนี่ย <laughs> โทรสั่งพิซซ่าก็ยังได้เลย <laughs> อ่ะได้ละ แล้วก็มีเลขตรงนี้ด้วยอ่ะเรามาต่อข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าสุดคืออะไรเนี่ย อ๋อมันคือปืนใหญ่ปืนใหญ่โอ้ยิงตุ้มตุ้มเลยเกือบเสร็จละ เนี่ยเด็กๆมันเหลือชิ้นส่วนอันนี้อยู่เนี่ย <laughs> ไม่รู้มันคือตรงไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นละเห็นละนี่ไงโอ้โหอยู่ข้างบนสุดนี่เองอะไรเนี่ย จานเรดาร์จานเรดาร์โอ้ย เกือบหาไม่เจอซะละแหมนึกว่าเขาทำมาเกิน <laughs> นี่เองนี่ไงใส่ลงไป <laughs> มีจานเรดาร์ด้วยล็อกเป้ายิงเลย โอเคเสร็จละเรือรบประจันบานโอ้สวยงามอันนี้ต่อง่ายที่สุดเลย อ่ะดูกัน และนี่ก็คือเรือรบพิฆาตพร้อมประจันบานละ นี่ฝีมือพี่ทองดีดูซะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย นี่มีจรวด missile ยิงตุ้มเลย <laughs> ต้องยิงขึ้นฟ้านะไม่ใช่ยิงตึกอันนี้นะ <laughs> ยิงตึกกันเองไม่ได้ นี่มีเรดาร์ส่งสัญญาณสั่งพิซซ่า <laughs> เป็นไงเป็นไง <laughs> ปืนใหญ่ก็มีพร้อมนะ พร้อมประจันบานละเรือรบ170ของพี่ทองดี ใครซ่ามาเลยดีกว่า มากล้องเกือบจับไม่หมดเลย <laughs> หัวเบอเริ่มเลย <laughs> เอาละเด็กๆตั้งแต่เราทำการต่อมาทั้งหมด เรือรบเนี่ยไหนไหน <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็นอ๋อนี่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  เรือรบเนี่ย ต่อง่ายที่สุดละ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไปเจอนะครับ ใครอยากจะเริ่มต้นต่อพี่ทองดีขอแนะนำ เริ่มจากการต่อเรือรบเนี่ยจะง่ายที่สุดเลย และอย่างอื่นก็ค่อยลองต่อเพราะว่ามันยาก อ๋อ4 อันละเนี่ยเป็นของเล่นราคาถูก จริงๆนะพี่ทองดีได้มาฟรีด้วย <laughs> ขอขอบคุณคนที่ซื้อมาฝากนะครับ4 ชุดเนี่ยพี่ทองดีสนุกสนานมาก แล้วก็ของฝากอ่ะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ รีบเลยรีบไปเที่ยวรีบไปเที่ยวเลย รีบไปเที่ยวจะได้ซื้อมาฝาก <laughs> เอาละครับเด็กๆแล้วตอนนี้เด็กๆก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปอื่นๆของพี่ทองดีได้ทั้ง2ช่องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับและคราวหน้าเรากลับมาสนุกสนานกันอีก วันนี้ไปแล้วครับพี่ทองดีต้องรีบไปละเพราะหนักหัวเหลือเกินหัวแพนด้านี่มันหนักนะ เมื่อยคอละไปแล้วครับเด็กๆสวัสดีครับบ๊ายบายเอาโอ้ยมองก็ไม่ถนัดโถ หาเรื่องจริงๆเลย <laughs>